ครับ
AOT ก็มีประเด็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องของท่าอากาศยานไทย เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางคุณปวีณา จริยฐิติพงศ์ค่ะรักษาการผู้อำนวยการใหญ่ของ AOT บอกกับข่าวหุ้นธุรกิจนะคะว่าหลังจากที่ทางคณะรัฐมนตรีมีการแต่งตั้งนายชนินทร์แก่นหิรัญเป็นกรรมการในคณะกรรมการการบินพลเรือน หรือว่ากบร.แทนกรรมการที่ลาออกไปก่อนก่อนหน้านี้ ก็คาดว่ากบร.ค่ะเดี๋ยวจะมีการประชุมครั้งแรกเนี่ยต้นเดือนพฤศจิกายน
อืม
เพื่อจะพิจารณาปรับขึ้นค่า PSC หรือว่า Passenger Service Charge นะคะ ก็หากได้รับการอนุมัติเนี่ยเดี๋ยวจะมีการประกาศล่วงหน้า สี่ เดือน ก่อนที่จะมีผลบังคับใช้ โดย AOT ค่ะจะเสนอขึ้นครั้งเดียวเลยมากกว่า
อือฮึ
สองร้อย บาทต่อคน
ครับ
เพื่อให้กระบวนการพิจารณาเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่ต้องเสนอซ้ำเสนอหลายครั้งด้วย เนื่องจากว่าบริษัทเองก็ต้องแบกรับกับภาระการขาดทุนจำนวนมาก
อือฮึ
จากอัตราค่า PSC ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน
ครับ
คือต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าการปรับขึ้นค่า PSC ทุกๆ หนึ่งร้อย บาทต่อคนเนี่ยนะคะ ในเที่ยวบินระหว่างประเทศ จะเพิ่มรายได้ให้กับ AOT เนี่ยประมาณสักปีละ สามพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
อืม
ขณะที่ถ้าเป็นเที่ยวบินภายในประเทศนะคะ จะเพิ่มรายได้อีกประมาณ สองพัน กว่าล้านบาทต่อปี ก็รวมๆมาหารายได้จะเพิ่มขึ้นราวๆปีละ ห้าพันห้าร้อย ล้านบาท อันนี้คือปรับขึ้นทุก หนึ่งร้อย บาทต่อคนนะคะ
ครับ
แต่ถ้าหากปรับขึ้นเป็น สองร้อย บาทต่อคน
ครับ
ทั้งในเส้นทางบินระหว่างประเทศแล้วก็ภายในประเทศเอง ก็จะทำให้รายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสักปีละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
อือฮึ
โดยการขึ้นค่า PSC เนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรการจำเป็นค่ะที่สอดคล้องกับเรื่องของต้นทุนที่แท้จริง แล้วก็รองรับการลงทุนในการขยายสนามบินในอนาคตด้วยค่ะ
อ่าอันนี้ก็ในมุมของ AOT เดี๋ยวเขาเตรียมเสนอนะครับ เพราะว่า เอ่อเงื่อนไขที่เมื่อสักครู่ที่คุณอัยยานรายงานเพราะว่าคุณปวีณาบอกว่ามันจะมีคณะกรรมการก็คือกบรแล้วกันนะที่รู้รู้จักกันนะครับที่เข้ามาใหม่ที่ได้รับการแต่งตั้งโดยครม.ล่าสุดเนี่ยมันก็เลยทำให้คณะกรรมการกบรเนี่ยเดิมเนี่ยเขามีอยู่เก้าคน
ค่ะ อืม
แต่จริงๆเนี่ยตามเงื่อนไขหรือว่าตามข้อกฎหมายแล้วเนี่ยต้องให้ครบสิบคนครับคุณยานันท์มันเลยทำให้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอมันไม่ครบเนี่ยมันพิจารณาอะไรไม่ได้เลยแต่ตอนตอนนี้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิบคนเพราะนั้นเนี่ยแน่นอนฮะสิ่งแรกที่ทาง
อ๋อ
AOT เขาทำก็คือเนี่ยยื่นเสนอไปจริงๆเขาเสนอตอนนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้คงจำไม่ได้ครับขอปรับขึ้นห้าบาทก่อน
อ่า
แต่ตัวนี้ รวบเลยไม่เอาละเพราะมันเรื่องมันก็ไหนๆก็ไหนๆก็เอามาทีเดียวเลยขึ้นทีเดียวสองร้อยเลยนะฮะประมาณนั้นนะครับเรื่องตัวนี้ก็สอดคล้องกับทางพลอากาศเอกพลอากาศเอกมนัส ชวนประยูรนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่ากพทนะครับก็มีการเปิดเผยนะครับก็กพทนะครับในฐานะเลขานุการของกบร.
เตรียมที่จะเสนอเรื่องสำคัญในที่ประชุมกบรที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานเนี่ยพิจารณาอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือการปรับ ขึ้นอัตราค่า PSC ที่คุณเอนันต์พูดถึงเมื่อสักครู่นะครับเนื่องจากว่าต้นทุนของผู้ให้บริการเนี่ยสนามบินเนี่ยที่เพิ่มขึ้นอาจกระทบต่อศักยภาพในการแข่งขัน โดยกพท.เองนะครับก็ได้ทำการเปรียบเทียบอัตราการจัดเก็บประเทศอื่นๆเพื่อให้สนามบินมีรายได้เพียงพอสำหรับดูแลความปลอดภัยและความสะดวกสบายของผู้โดยสารแน่อันนี้ดูเหมือนจะสอดคล้องกับที่คุณปวีณาพูดถึงนะครับก็คือปรับขึ้นค่า PSC นะครับเรื่องที่สองนะครับที่ทางกบทางกพทจะมีการนำเสนอนะครับนั่นก็คือเรื่องของการแก้ไขข้อกำหนดของกบรว่าด้วยเรื่องของการนำเข้าอากาศยาน และก็การขออนุญาตจดทะเบียนให้บริการในประเทศโดยจะยกเลิกการกำหนดอายุอากาศยาน และเปลี่ยนมาเป็นกำหนดตามความเหมาะสม ตามความสมควรเดินอากาศนะครับหรือการตรวจสอบให้มีความปลอดภัยตามมาตรฐานแทนนะครับซึ่งก็จะช่วยให้ตลาดการบริการทางอากาศยานเนี่ยเติบโตและแข่งขันได้อันนี้อาจจะเป็นภาษาทางทางเทคนิคนะเอาง่ายๆคือเขาปลดล็อกเรื่องอายุของเครื่องบินคุณเอนันท์
อ๋อ
อ่าปกติเนี่ยเขาจะมีอายุของเครื่องบินว่ากี่ปีกี่ปีแต่ตอนเนี้ย ทาง ท่านมนัสเองก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเสนอในแง่ของยกเลิกไอ้ประกาศเรื่องนี้ไปซะก็คือว่าไม่ต้องกำหนดแล้วว่าเฮ้ยจะเอากี่ปีแต่ให้มันอยู่ในมาตรฐานความปลอดภัย
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นมาตรฐานที่อาจจะใช้กันทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีประเด็นอย่างกรณีของการบินไทยเนี่ยที่จะมีเครื่องบินที่ปลดระวางเลยเนี่ยประมาณห้าลำนะฮะแล้วก็ที่หมดที่ที่กังวลอยู่นะฮะแล้วก็มีสัญญาเช่าเนี่ยหมดสี่ก็คือเก้าลำที่จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดสี่ออกไปเพราะว่านั้นหมดสัญญาเช่าแต่มันมีที่ปลดระวางเอ๊ะถ้าตรงนี้ออกมาอาจจะต่อได้ไหมอีกห้าลำตรงนั้น
อืม อ๋อ
ซึ่งก็จะทำให้ ทำให้พวก สายการบินต่างๆเนี่ยเขาก็ยืดอายุในแง่ของใช้เครื่องบินต่อ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นผลดีนะครับขณะเดียวกันในแง่ของผู้ใช้สนามบินอย่าง AOT เขาก็ได้ประโยชน์เหมือนกันเพราะว่าอ้าวก็แสดงว่าเที่ยวบินมันไม่หายไป
อืม
เพราะเครื่องบินมันยังมีอยู่อะไรประมาณนั้นอันนี้ก็ในมุมของทางกพทนะฮะที่เรื่องสำคัญนะครับก็ต้องบอกว่าเนี่ยเขาให้เหตุผลนะครับเนื่องจากว่าผู้ให้บริการสายการบินเนี่ยสามารถนำเครื่องบินเช่าเนี่ยตรวจสอบมาตรฐานมาใช้บริการได้ตามความต้องการ
อืม
อ่าก็คือเอาใช้การตรวจสอบว่าถ้าคุณได้มาตรฐานปุ๊บอายุกี่ปีก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้มันมีมาตรฐานก็พออะไรประมาณนั้นนะครับ
นะดังนั้นสองวาระใหญ่ๆนะคะที่จะมีการประชุมของกบรเนี่ยก็มีการประเมินจากทางนักวิเคราะห์เหมือนกันนะคะอย่างทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยเขาบอกว่าแนวทางนี้เนี่ยถือเป็นแรงหนุนเชิงบวกต่อหุ้นในกลุ่มสายการบินในประเทศนะคะโดยเฉพาะอย่างที่คุณสุภชัยพูดไปเมื่อสักครู่นี้อย่างบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนหรือว่าไทยบริษัทเอเชียเอวิเคชั่นจำกัดมหาชนหรือว่า
อือฮึ ครับ ครับ
เอ เอ วี และบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า บี เอ กรณีเรื่องของการปลดล็อกอายุเครื่องบินเนี่ยค่ะเพราะว่าสายการบินเนี่ยสามารถจะยืดอายุการใช้งานฝูงบินได้นานขึ้น
ครับ อืม
รวมถึงลดต้นทุนการซื้อหรือว่าเช่าเครื่องบินใหม่ แล้วก็สนับสนุนการขยายเที่ยวบิน และเพิ่มความถี่ของเส้นทางบิน และแน่นอนนะคะว่าส่งผลบวกต่อ AOT ในฐานะผู้ให้บริการท่าอากาศยานหลักของประเทศ จากจำนวนเที่ยวบิน แล้วก็ผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก็เลยปรับคำแนะนำการลงทุนหุ้น AOT นะคะมีแนะนำซื้อเพิ่มราคาเป้าหมายให้ด้วยนะคะ จากเดิมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทคุณสุภชัย
ครับอืม
เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเจ็ด บาทค่ะ
อืม
โดยมองว่า Game Changer ของ AOT ก็คือการปรับขึ้นค่า PSC ซึ่งก็จะเริ่มใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คาดว่าผู้โดยสารระหว่างประเทศนะคะจะปรับขึ้นอีก สองร้อย บาท เป็นคนละ เก้าร้อยสามสิบ บาท ส่วนถ้าเป็นผู้โดยสารในประเทศเนี่ยจะปรับขึ้นอีก หนึ่งร้อย บาท เป็น สองร้อยสามสิบ บาทต่อคน ก็จะช่วยเพิ่มรายได้ AOT อีกประมาณสัก หกพันห้าร้อย ล้านบาท ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะก็ทั้งนี้นะคะทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงบอกว่าการปรับขึ้น PSC แล้วก็การบริหารจัดการงบลงทุนอย่างมีวินัย สองปัจจัยนี้แหละจะเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่จะช่วยให้กำไรของ AOT กลับสู่ระดับก่อนวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทได้อีกครั้ง
อืม
ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการปลดล็อก overhang นะถ้าหากว่าเขามีการปรับขึ้นจริงๆนะสองร้อย บาทจากตามที่ทาง
อืม
AOT เขาจะเสนอไปตรงนี้นะฮะมันก็น่าสนใจครับคุณนะฮะมันจะเป็นการปลดล็อก overhang ของทาง AOT นะเพราะว่าต้องบอกว่า AOT เนี่ยในช่วงที่ผ่านมานะครับหรือว่าที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะคือสัดส่วนในแง่ของรายได้เนี่ยมันมาจากสองทางทางแรกก็คือทางก็เรียกว่าทางเกี่ยวข้องกับการบินก็คือ Aero ประมาณสักห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ขณะเดียวกันนะในส่วนที่เป็น non aero ก็คือรายได้อื่นๆอย่างพวกพื้นที่เชิงพาณิชย์ duty free เนี่ยมันปาเข้าไปสี่สิบกว่าๆเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาง่ายคือสัดส่วนรายได้เกือบเกือบเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เราก็รู้ๆกันอยู่ฮะ
อืม
AOT ยังมีประเด็นที่เดี๋ยวรอความชัดเจนเรื่องของ King Power อยู่นะเพราะว่าเดือนนี้นะฮะถ้าตามไทม์ไลน์แล้วก็คือเดือนนี้เนี่ยทางสองมหาลัยใหญ่ก็คือลาดกระบังกับทางมหิดลเนี่ยเขาจะสรุปในแง่ของเรื่องของ
ค่ะ
King Power กรณีที่ King Power เนี่ยขอยกเลิกสัญญากับ AOT เดี๋ยวจะมีข้อสรุปว่าเอ๊ะเขามีความคิดความเห็นยังไงก็มาดูอีกทีว่าจะเอาไงกันต่อซึ่งไอ้ระหว่างทางเนี้ยแน่นอนแล้วครับว่าไอ้สิ่งที่
อืม
AOT เคยได้ปกติจากตัวของ King Power เนี่ยโอกาสที่จะได้เหมือนเดิมยากมากหรือไม่ได้แล้ว เพราะเพราะเพราะทาง
อืม
King Power เขาออกตัวมาก่อนแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันขอแก้สัญญาถ้าไม่แก้ฉันขอเลิกอะไรประมาณนี้ก็เท่ากับว่าไอ้สิ่งที่เคยได้ประเมินกันไว้ก่อนอันนี้
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านตอนที่มีการประมูลเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ละถ้าดูจากตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนตรงนี้มันก็จะหายไป
อืม
ไอสิ่งที่บัวหลวงบอกว่ามัน game changer ละเพราะว่าพอหายไปปุ๊บเนี่ยหากว่ามีการปรับขึ้นค่า PSC หรือค่าบริการอื่นๆเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยรายได้ในส่วนของ Aero เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบ อาจจะเป็น หกสิบ หรือเป็น เจ็ดสิบ แต่ไอสัดส่วนของที่เป็น non aero เนี่ยมันก็จะน้อยลงไปตามกรณีของ King Power มันก็เลยก็
อ๋อ
ก็แล้วมันก็จะกลายว่า overhang ที่มันยังคาคาอยู่เนี่ยถ้าหากว่ามีการปรับขึ้นจริง แม้ว่ากรณีของ King Power อาจจะยกเลิกสัญญาหรือ เอ่อมีการปรับแก้สัญญาอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนผลกระทบเชิงลบเนี่ยมันก็จะน้อยลงเพราะมันถูกชดเชยโดยรายได้ที่มาจาก Aero ก็คือ PSC นั่นเอง
อ่า
อ่าเดี๋ยวรอดูนะครับว่า ต้นเดือนหน้านะพฤศจิกาเห็นว่าอย่างนั้นนะกบเอ่อกบลจะว่าอย่างไงนะครับ
เออ นะ